อ่ะ โอเคครับผมก็สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็ผมก็จะมาสอนวิธีการใช้งานนะครับบอท BombCrypto แบบไม่ต้องเปิดคอม ไม่ต้องเปิดจอ แล้วก็ไม่เปลืองค่าไฟแน่นอนครับ เป็นบอทอ่า ที่ก็ต้องบอกว่าหลายๆคนใช้กันแล้วก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ ก็อย่างคอนเซปต์เดิมนะครับ ก็เหมือนคลิปที่แล้วที่ผมได้บอกไปก็คือ อ่าจะใช้บอทนี้ก็ต้องรับความเสี่ยงกันเอาเองนะครับผมอ่ะ อันดับแรกนะครับ ก็สมัครสมาชิกได้เลยนะครับ แต่ผมสมัครไว้แล้วนะครับ แล้วก็จะมาล็อกอินนะครับ ใส่นะครับ ก็คือเว็บบอทจะมีสองมีสามเว็บนะครับ เป็นบอท Autoclick แล้วก็บอทแบบ อ่าบอทแบบไม่ต้องเปิดคอมและไม่ต้องเปิดจอ อาจจะมีทั้ง Luna แล้วก็ BombCrypto นะครับ ก็โอเคล็อกอินเสร็จแล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับ อันดับแรกนะครับ อ่า เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเค บอทนี้ก็คือไม่ต้องมีตั้งค่าเลยนะครับ มีแค่ตั้งค่า ไลน์ Notify นะครับผม แล้วก็ อันดับแรกเลยคือเราก็ไปซื้อก่อนนะครับ ไปที่สินค้าในระบบนะครับ แล้วก็ซื้อจอ นี่ โอเค การซื้อก็คือใช้สแกนจ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น True Wallet หรืออะไรก็ได้ที่สามารถสแกนแล้วก็จ่ายได้ธนาคาร ได้หมดนะครับ โอเค ก็เราก็เข้าธนาคารไปที่สแกนจ่ายนะครับ แล้วเราก็อันนี้ผมมา อ่าสอนวิธีการซื้อการใช้งานนะครับ หนึ่งจอก่อนนะครับผม แล้วก็ โค้ดส่วนลดไม่มีนะครับ ก็อันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ อันนี้เหรอ ทางม้าลายเหรอ เฮ้ย เฮ้ย โอเค บาย โอเค พอเรามาหน้านี้แล้วนะครับ เราก็ยกโทรศัพท์มือถือเปิดสแกนจ่ายเลยนะครับ ปึ๊บ รอสักครู่นะครับ โอเค เดี๋ยว พอกดจ่ายเงินในโทรศัพท์แล้วก็ยืนยันนะครับ อ่ะ โอเค แล้วเราก็กดปุ่มนี้นะครับ เพื่อยืนยันการจ่ายเงิน อ่ะ สั่งซื้อสำเร็จนะครับ จำนวนหนึ่งจอระยะเวลาหนึ่งเดือนนะ โอเค แล้วก็ จะมันก็จะรีไปหน้าแรกนะครับ นี่สิทธิ์ก็จะเพิ่ม อันนี้ตอนแรกผมมีอยู่หนึ่งสิทธิ์นะ ซื้ออีกอันหนึ่งมันก็เลยเป็นอีกอันหนึ่ง นี่ก็คือเป็นประวัตินะครับ โอเค ก็ นี่จะมีชื่อบอกนะครับ แล้วก็เราก็จะมา เพิ่มจอกันเลยนะครับ โอเค ก็อ่านข้อตกลงแล้วก็ นี่นะครับ เป็น ไอ ดี ที่ผมได้เตรียมมาไว้นะครับ เสร็จแล้ว แล้วก็ใส่ชื่อนะครับ เป็น อ่ะ อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับที่ อ่ะ ก็ตอนนี้ก็ ไปเซิร์ฟเวอร์น้อยๆดีกว่านะครับ ก็คือคนเยอะนะครับ นี่ก็คือเป็นคนที่เขาใช้กันก็มีอยู่ประมาณ ห้าพันแปดร้อย กว่าจอนะครับ โอเค เซิร์ฟเวอร์เหลือเฟือครับ แล้วก็กดตรงนี้ bicycle ใช่ป่าวะ นี่แหละ นี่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  อ่า ไม่ค่อยเก่งอังกฤษสักเท่าไหร่เลย ก็เพิ่มจอเลยนะครับ อย่างนี้ โอเค เพิ่มจอใหม่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ มันก็จะอยู่ตรงนี้ แต่เราจะตั้งค่ายังไง เราก็ไปที่สถานะการทำงานนะครับ บอทไม่มีให้ตั้งค่านะครับ บอกก่อนไม่มีให้ตั้งค่าแบบเปอร์เซ็นต์แบบคลิปที่แล้วนะครับ บอทจะทำงานทุกๆหนึ่งชั่วโมงกว่าๆเท่านั้น อ่า โอเค นี่ยังหยุดอยู่นะครับ เราก็สามารถเลือกโหมดนะครับ เราจะโหมดไหน อ่า ผม เอาไป โหมดใหม่เลยละกัน โหมด Amazon นะครับ ตึงๆหน่อย Amazon นะป่า Amazon โอเค แล้วก็เลือกโหมดไปที่ Amazon นะครับ แล้วก็รอเว็บมันโหลดนะ โอเค อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น Amazon ละ ตรงนี้ก็จะเป็น Amazon อ่ะ โอเค อ่ะ ก็อ่านอะไรตามนี้นะ วิธีการใช้งาน โอเค พอเสร็จแล้วเราก็กด สตาร์ท นะครับ อ่ะ นี่ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวรอสักแป๊บนะครับ มันสักประมาณสักสิบวิ มันก็จะสามารถ ดูสถานะการทำงานได้นั่นเองนะครับ ก็ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่ะ นี่สถานะการทำงานก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ้า อันนี้มันทำงานเลยนะเนี่ย โอ้โห บอททำงานอย่างไว ทำไมวันนี้ไวจัง ปกติหนึ่งชั่วโมงนะ หนึ่งชั่วโมงกว่าๆ เอ้า มันกดหมดแล้ว ดูโคตรไวอะครับทุกคน โหมด Amazon ทำงานไวจริงครับ ถ้าโหมดปกติก็ทำงานปกติ แต่ Amazon เหมือนว่ามันจะแรงขึ้นมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจนะ อ่ะ เหมือนว่าแบบ มันจะทำ damage ได้แรงมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจ มันก็เลยหมดไวนะครับ อ่ะ โอเคเนี่ยเห็นปะ แอดปุ๊บหมดปั๊บ อื้อหือ อ่ะ เราก็จะไปดูกันนะครับ ว่า เอ้ย ไอ้เอ้ย เว็บนี้มันหลอกหรือเปล่า ยังไงหรือเปล่านะครับ อ่า ไอเว็บนี้มันได้จริงหรือเปล่า มันหลอกหรือเปล่าครับเนี่ย มันทำไม่ได้หรอกครับ ทำอย่างนี้อ่ะ อ่า โอเค ก็จะมาเข้าดูในเกมนะครับ นี่มัน อันนี้นี่ว่า นี่เราก็จะมาเข้าดูล็อกอินดูในเกมนะว่า โอเค เราก็จะเข้าดูในเกม นี่ นี่นะครับ กดหมดจริงนะ อ่า สมมุติว่าเดี๋ยวดูนะ ไอ้นี่นะ ไอ้ตัวนี้มีหนึ่งนะ ไอ้ตัวนี้มีหนึ่งนะ จำหน้าไว้นะ ไอ้เปเป้กับไอ้ตัวนี้ แล้วก็ไปกดดูนะครับ ว่ามันจริงหรือเปล่า นี่ มีคนเข้านะครับ ก็คือนี่ไง อ่า เห็นปะ โอ้ดูดีขึ้นจริงด้วย ไอ้เปเป้เนี่ย เห็นปะ เปเป้ อ่า โอเคครับ ก็ ก็เวลาเปิดบอทไว้ก็แนะนำนะครับ ว่าอย่าเข้าเกมนะครับ เข้าไปก็แค่ตอนเกม หรือเข้าไปดูอะไรนิดๆหน่อยๆได้นะครับ โอเค ก็นี่แหละครับ เสร็จแล้ว ง่ายมากครับ วิธีการใช้งาน อ่า โอเค แล้วก็อันนี้ก็คือในส่วนของ ไลน์แจ้งเตือนนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นวิธีการรับโทเค็น แล้วก็เอาโทเค็นมาใส่ แล้วก็กดบันทึกข้อมูลได้เลย หรือว่ามีเป็นร้อยจอ สมมุติว่ามีคนรับเปิดบอทอะไรอย่างนี้นะครับ สมมุติว่ามีร้อยจอ อ่า อยากจะให้แจ้งเตือนแยกกันไป แล้วก็สามารถมาอัปเดตข้อมูลได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ โอเค ก็มันไม่มีอะไรแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วก็ฝากบอทไม่ต้องเปิดคอม ไม่ต้องเปิดจอไว้ในดวงใจพี่ๆด้วยนะครับ ก็ไปแล้วครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ